อ่าโซฟาเลยนะ วันนี้เป็นวันที่สามเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณโยมทั้งสองคือ พันตำรวจตรี สันชัย สำอาง พร้อมด้วยคุณโยม รัตนาสำอาง รัตรัตนา ระดาพงศ์หรือสำอางนะได้มาทำบุญทาบานมาถวายสังฆทานด้วยก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่บุญแปลงปกปักรักษาคุณโยมทั้งสองพร้อมด้วยครอบครัว ตระกูลระดาพงศ์ตระกูลสำอาง ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปลงจงปกปักรักษาคุ้มครองขอมีปรมัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยปรมัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะพละสุขีภาลาอีการทุกเมื่อเทิน ว่านะโมสามจบอีกนิดหนึ่งนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
ยังภันเต
สังฆทานิ
สังฆทา
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
สังฆทานิ
สังฆทา
สะปะริวรานิ
สะปะริวารา
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีกรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแด่พระภิกษุสงฆ์
ข้าแด่พระภิกษุ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอถวายสังฆทาน
ขอถวายสังฆ
เพื่อเป็นบุญเป็นกุศล
เพื่อเป็นบุญเป็นกุศล
ขออานิสงส์
ขออานิสงส์
จากการถวายครั้งนี้
จากการถวายครั้ง
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
มีความอยู่เย็นเป็นสุข
ความอยู่เย็นเป็นสุข
มีความเจริญรุ่งเรือง
มีความเจริญ
ในหน้าที่และการงาน
หน้าที่และการ
พร้อมทั้งทรัพย์สินเงินทอง
พร้อมทรัพย์สินเงิน
อะหนึ่ง ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
ขออุทิศ
ให้แด่ดวงวิญญาณ
ให้แก่ดวงวิญญาณ
บรรพบุรุษ
บรรพบุรุษ
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
มิตรสหาย
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
แม่พระธรณี
พระธรณี
พระภูมิเจ้าที่
พระภูมิเจ้าที่
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ขอมีส่วนร่วม
ขอมีส่วนร่วม
ในการถวายครั้งนี้
ในการถวาย
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ขออาราธนา
ขออาราธนา
หลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปง
พ่อพระเจ้าใหญ่
จงปกปักรักษา
ปกปักรักษา
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
พร้อมด้วยญาติญาติ
พร้อมด้วยญาติญาติ
จงมีแต่ความสุขความเจริญ
จงมีแต่ความสุข
ตลอดกาลนานเทอญสาธุ
ตลอดกาลนาน
ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปปะเมวะสมิสตุ สัพเพปุเรนโตสังกัปปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถา
สัพพิติโย วิวัช
ชันโดสัมภโลโค วินา
สตุมา
เตภวันวันตรายโย
สุขี
ทีกายุโกภวะอภิวัง
นาสี
เรียสเนียจังวุธามจา
โน
จัตตาโลธรรมา ทันติอายุวันโนสุขัง ภาลังสาธุสาธุ